สวัสดีครับตอนนี้ครับกำลังอยู่กับรายการพูดจาภาษาเพี้ยนครับ
สวัสดีครับ พูดจาภาษาเพี้ยน
เรากำลังจะออกไปทำภารกิจครับ
ครับผม
โดยคนเพี้ยนๆครับ
อ่า
พูดจาแบบเพี้ยนๆครับ
ครับผม
อาชีพธรรมดา
แบบ
แบบเพี้ยนเพี้ยนมา
แบบเพี้ยนเพี้ยน
น่า
ดูครับว่าเราจะเพี้ยนได้ขนาดไหนครับ
ครับผม อ่า
งั้นไปชมกันเล
ไป
ย วันนี้นะคะ โจ๊กนะคะมาเป็นคุณครูพิเศษค่ะ อ้าวนี่มันหลับทำไมเขาจะสอนหนังสือ
เรียนดิวะ
ลุกขึ้นมา เอาอ่านสินักเรียน
โอ
เอ อ
ปะเต
ปะ เต
ง
ง
โอปะเตงนั่นเองอ่ะโอปะเตงมาจากคำว่าโอเควะตัวเอง
อปะเตง
ห่อลิ้นทำไม
อปะเตง
ยังยังยังห่อลิ้น โอปะเตง
โอปะเตง
เออถูกต้องเลยฮะมาดูคำนี้เลยนี่อ่านว่า
ซีโน
ซีเนอะ
ซีโนซีเนะ
ซีเนอะซีเนะ
คือ จุกจิกวุ่นวายคือแบบเอ้ยคนนี้ซิโนซิเนะจังเลยอ่ะนี่คำนี้เลยนะฮะ เป็นไรอ่ะแปลว่าเป็นอะไรนั่นเองอ่ะนักเรียน
แล้วครูอ่ะเป็นไรอ่ะไม่พูดไม่ชัดเลยอ่ะ
เป็นตูดค่ะเป็นตูดแบบ
<laughs> เป็นคือ
ง่ายๆเลยอ่ะ
อ้ายเป็นเหมือนกันเลย
เขาบอกว่าตุ๊ดเลยต้องเจอตีนแล้วเดี๋ยวมันหาย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเออว่ะ
ครับ
รู้จักวงมารีฮวน่าไหมเรามาร้องเพลงของมารีฮวน่าเพลงแสงจันทร์
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร
เดี๋ยวร้องให้ฟังก่อน
แสงจันทร์กระจัง ส่องน้ำทาง สัญจร
เดี๋ยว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 
คิดถึง นางฟ้า
อันนี้มันเป็นลุคของนักร้องหรือว่าอะไรติดคอจานครับ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เขาร้องงี้นักขายเขาร้องงี้เดี๋ยวร้องตามเดี๋ยวสอนให้ร้อง
ได้ครับ
แสงจันทร์
แสงจันทร์
ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย
แสงจันทร์
แสงจันทร์
เออ
ส่องน้ำทาง
ส่องน้ำทาง
ไม่ใช่
น้ำทาง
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 ไม่ใช่ดิหรือเป็นพี่ป้าง
เป็นยังไงครับ พอสักทีเถอะไอ้ห่า
กินกับเพลงพิชชิโร่ดีกว่าหน้าเหมือน
หล่อรับได้เลยไม่เคยผิดผิว หล่อรับได้เลยไม่เคยผิดผิว
พอแล้วพอแล้วไปเล่นที่บ้านไปเราเรียนร้องเพลงแค่นี้ก็พอละ
เอาแล้วนะ
เออปวดสมองละไปงานสัปดาห์สากลแห่งการเขียนจดหมายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
ตอนพูดจาภาษาเพี้ยน
ครับผมมีวันไหนครับผม
มีตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาถึง สิบสาม ตุลารู้ป่ะที่ไหน
จามจุรีสแควร์
ไปร่วมสนุกได้เลยได้กระปุกออมสินจากไปรษณีย์ไทยเพียงแค่ไปพูดคำนี้ครับไปยะลามาระยองฉลวยขึ้นร่องระหว่างระยองยะลา ถ้าพูดได้เนี่ยก็ต้องรอ
รับได้เลยไม่เคยผิด
เฮ้ย คอแห้งแล้วไปกินน้ำกินท่าดีกว่า